กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว notebookspec.com นะครับ วันนี้มา unbox กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เซตนี้จะเป็น unbox Keyboard จากแบรนด์ SteelSeries นะครับ เป็น SteelSeries Apex 7 นะครับ หรือ Apex 7 นั่นเอง โดยทีมงานได้มาทดสอบกัน 2 แบบก็คือเป็นไหนวะ ต้องดูก่อน นะกล่องเหมือนกันมากครับ อันนี้ Red อันนี้ Blue นะครับ ก็คือเป็นสวิตช์ที่ทาง SteelSeries ออกแบบมาพิเศษนะครับสำหรับโปร gamer โดยเฉพาะนะครับ โอเค มาผมขอแกะเลยแล้วกันนะครับ Blue หลบก่อนนะน้อง Blue Apex 7 นะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่เรียกได้ว่าเกือบท็อปของทาง SteelSeries นะครับ ราคา pricing เนี่ย 6,990 บาท 6,990 บาท แต่ว่าหน้าร้านอาจจะมีโปรอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะครับ ออปชันเนี่ยราคาสูงแต่ว่าออปชันมาครบจัดเต็มมากๆ นอกจากเรื่องของสวิตช์ที่เป็น Mechanical นะครับก็จะมีไฟ RGB จัดเต็ม มีจอ OLED นะครับ มีฟีเจอร์อื่นต่างๆ ที่เรียกได้ว่าครบครันมากๆ โดยเหนือจากมันเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ Apex Pro นะครับ ที่แบบเป็นโปรแบบโปร gamer จ๋านะครับ แต่ถ้าต้องการเน้นเรื่องของ pricing เรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆเนี่ย Apex 7 ก็สามารถตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกัน หน้าตากล่องของ Apex 7 นะครับ ก็มีอะไรครับ โชว์หน้าตาเลยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่ามี OLED Smart Display นะครับ ถ้าดูตามรูปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอาง่ายเป็นจอแสดง notification ปรับตั้งค่าต่างๆตัวคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็พวกปรับเล่นเพลงอะไรต่างๆเนี่ยสามารถดูที่จอแล้วก็ปรับผ่านตัวปุ่มด้านข้างได้ โอเค เดี๋ยวไปดูของจริงกันนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัวของบอกว่าเป็นสวิตช์อะไรนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Red เป็น Red Switch มีตัวนี้ SteelSeries ปัจจุบันนำเข้าโดย RTB นะครับ ประกันถ้าอยู่ในเงื่อนไขก็จะเป็น 1 ปีนะครับ แล้วก็เสียเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีนะครับ ก็เป็นนโยบายใหม่ของทาง SteelSeries กับทาง RTB นะครับ ด้านหลังก็โชว์หน้าตาจุดเด่นต่างๆนะครับ ทุกอย่างต้องบอกว่าปุ่ม ข้อความเนี่ยมีภาษาไทยด้วย เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ต้องบอกว่าให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากๆ เพราะว่าเนี่ยฟีเจอร์เด่นๆต่างๆ มีภาษาไทยกำกับอย่างชัดเจน แล้วก็ด้านขวาก็จะมีติ๊กเกอร์บอกนะครับ เรื่องของการรับประกัน โอเค มาแกะกล่องกัน อ้าวเดี๋ยวเอาอยู่นี่ ผมบอกว่าเป็นเมื่อก่อนทีมงานก็รีวิวไปเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนตัวแทนจำหน่ายก็ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นกลับมาอีกครั้งของ SteelSeries กับ NotebookSPEC นะครับนี่ unbox จริงๆเลยนะเนี่ยแบบไม่ได้จับมาก่อนนะครับ โอเคเปิดมาเรียบร้อยนะครับ ก็ ตัวโกฟนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ด ชอบส่วนตัวชอบเสียง red นะ คือมันไม่ดังไปแล้วก็ยังให้ feel mechanical นะครับ ในกล่องก็จะมีตัวคีย์บอร์ด อันนี้ก็เป็นคู่มือ นะครับ แล้วก็ ที่รองข้อมือนะครับ โอเคก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรมาก อันนี้คือตัวหน้าตาของคีย์บอร์ดตัว Apex 7 นะครับ ก็จะเป็นคีย์บอร์ด full มีทั้งตัวที่เป็นตัวคีย์บอร์ดมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ 60% แล้วก็ตัวที่เป็น numeric pad ลูกศรต่างๆ ก็เป็นคีย์บอร์ด full size นะครับ ที่ผมคิดว่า gamer น่าจะชอบกัน เพราะว่าอย่างถ้าคนใช้เกมทั่วไปก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมเนี่ยยังเล่น Red Alert เล่นอะไรนะ Command Compact มันต้องใช้ลูกศรนี้สำหรับการเริ่ม map เพราะเมาส์ไม่ช้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสะดวกหนึ่งนะครับ มีลูกศรมีปุ่มตัวเลขต่างๆนะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็น้ำหนักผม ให้น้ำหนักที่ถือว่าเบานะครับ ถ้าเทียบกับเป็นคีย์บอร์ด full size นะครับ แล้วก็ความหนานะครับ ความหนาผมว่าไม่หนามาก ก็จะมีการออกแบบ curve นะครับ ตรงนี้อนุข้างๆก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงเนี่ยแข็งแรงแน่นอน เราสามารถเอาคีย์บอร์ดไปหาเรื่องคนได้ สมมติไปเล่นร้านเกมไม่มีใครมีปัญหาแล้วก็ตีได้นะครับ คีย์บอร์ดไม่มีปัญหานะครับ หัวคนแตก แต่ว่าอย่าทำเลย อันนี้พูดเล่น อันนี้คือแค่บอกเฉยๆว่ามันแข็งแรงมาก ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น มีจุดยางรอง 1 2 3 4 5 ขาก็สามารถปรับได้ 1 ระดับนะครับ อันนี้มีแค่ระดับเดียวนะ ก็คือมีระนาบเดียวแล้วก็ขาตั้ง มันก็จะไม่สูงมาก แล้วก็ตัวสายนะครับ สามารถหันออกได้ 3 ช่อง 1 2 3 นะครับ สายหนามากๆ สายเนี่ยมีความหนามากๆนะครับ เพราะว่า 1 นอกจากสายเนี่ยมันต้องต่อเป็นตัวพอร์ต USB สำหรับใช้คีย์บอร์ดแล้วเนี่ย มันยังมีตัว ที่เป็น USB part ก็คือสามารถต่ออุปกรณ์ผ่านพอร์ต USB ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ด้านบน ก็เช่นชาร์จมือถือชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ชาร์จแท็บเล็ตอะไรเงี้ยก็สามารถตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็สะดวกขึ้น อีกหนึ่งไฮไลท์จุดเด่นก็คือเรื่องของจอ OLED ตรงนี้นะครับ ก็จะมีจอที่เป็นลักษณะของเป็น dot matrix นะครับ เป็น OLED ขนาดเล็กเนี่ยประมาณนี้ไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีปุ่มนะครับสำหรับ scroll นะครับ กดตรงนี้นะครับ เอาง่ายว่าปุ่มนี้นอกจากการสั่งงานตัวคีย์บอร์ดคือตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ก็ยังสามารถปรับพวก scroll นะครับ เพิ่มลดเสียง เล่นเพลงหยุดเพลงนะครับ หรือกระทั่งพวกมัลติมีเดียต่างๆ ก็สามารถปรับที่ตรงนี้ได้ อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือสวิตช์มันนะครับ ตัวนี้จะเป็น red เดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่นะครับ เป็นสีแดงนะครับ ไหนกล้องไหนกล้องนี้นะ เป็น red นะครับ ก็แล้วก็จะมีข้างบนจะมีไฟตัว RGB ด้วยนะครับ เสียง red ผมชอบเสียง red เพราะว่ามันให้ feeling ที่เป็น mechanical นะครับ แล้วก็ให้เสียงที่ไม่ดังมากนะผม ต้องแบบเซ็กซี่หน่อยครับ เปิดนม เนี่ยมันไม่ดังมากนะครับ เหมาะกับพ่อบ้านพ่อเรือนนะครับ ทีมงานปัจจุบันก็มี เคส คีย์บอร์ดดัง ประมาณตีดอทตอนตี 2เนี่ยแล้วก็แม่บ้านโวยวายนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเปลี่ยนคีย์บอร์ดเป็นปุ่มแดงเนี่ย นอกจากช่วยให้สุขภาพใจเราดีแล้วสุขภาพจิตเราก็ดีขึ้น แล้วก็สุขภาพจิตของคนทางบ้านดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนะนำส่วนตัวแล้วกันว่าที่บ้านเอาจริงที่บ้านผมใช้ Double Dome นะ เพราะฉะนั้นกดมันไม่ดังหรอก คือ feeling เหมือนในการเล่นเกมไม่ได้อะแต่ถามว่ายอมทนไหมคือยอมทนอะแต่ไม่ได้มีปัญหาที่บ้าน โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันเล่าให้ฟังก็บอกว่าใครที่อยากได้คีย์บอร์ดที่เป็น mechanical นะครับ feeling สำหรับการเล่นเกมดี แล้วก็ไม่มีปัญหากับคนข้างเคียงนะครับ ผมแนะนำก็เป็นตัว Red นะครับ หรือว่าถ้าอยากได้ feeling การกดที่ดีขึ้นก็จะเป็นตัว Blue นะครับที่ feeling ของ Blue ก็จะเสียงดังขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับจริงๆก็ไม่นิดแล้วก็ประมาณนึงนะ แต่ว่าจะให้ feeling การกดเนี่ยคลิกเนี่ยที่ชัดเจนเหมาะกับการเป็น mechanical มากกว่านะครับ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมของการ unbox SteelSeries Apex 7 นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 6,990 บาท สามารถสั่งซื้อหน้าร้านได้ ตอนนี้อยู่ประมาณโปรโมชั่นอยู่ประมาณ 5,000 กว่าๆนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ SteelSeries แล้วก็ของ RTB ทั่วประเทศ และฟีเจอร์เด็ดๆ อื่นๆ จะเป็นอย่างไร รอชมได้ในรีวิวของทาง NotebookSPEC เร็วๆนี้แน่นอนครับ สุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ